และ challenge ที่พวกเราจะมาเล่นกันวันนี้คือ challenge สะพานรวยหรือร่วงครับผมชิงเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน บาทใครที่สามารถสะสมเงินได้เยอะที่สุดก็เอาเงินนั้นไปเลยครับซึ่งสะพานที่เราทำเนี่ยเป็นสะพานไม้ไผ่เป็นคานให้เราไต่ไปจะมีเงินห้อยอยู่ข้างบนหาวิธียังไงก็ได้นะครับสะสมเงินได้เยอะที่สุดเอาเงินนั้นไปเลย
แต่ระหว่างเล่นก็เกิดอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นครับม้าเขาเกิดร่วงลงมาขากระแทก
เอามาก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงขานะ
แต่ซวยซ้ำซวยซ้อนครับเงินรางวัลที่หามาได้กลับจมหายไปในโคลนอีกโอ้ยอีหยังเนาะ
เงินผมหล่น
ประมาณประมาณเท่าไหร่
ว่าหายไปเกือบหมื่นนะพี่
และ challenge นี้จะโหดปัญหาแค่ไหนไปดูกันเลย
จะบอกว่านะครับพอเราตัวเรามีโคลนเนี่ยไม้มันจะลื่นมากๆต้องระมัดระวังตัวเองให้ดีนะครับผม
ไม่ได้กินผมหรอกเรื่องการทรงตัวเนี่ยผมยืนที่หนึ่งมา
เฮ้ย
ตั้งแต่ประถมด้วย
ว่าไป
มันทรงตัวดีแต่เรื่องเทคนิคในการโกงผมดีที่สุด
แต่ถ้าเรื่องเก็บเงินก็ผมไวนะครับ
แต่ขนจมูกก่อน
เรื่องม้ามืดเนี่ยรอดูผมครับ
ผมนี่ขาหักยังไงก็ชนะเอา เกี่ยวอะไรกันวะ
โอเคต้องระวังขาให้ดีนะ
ผมไม่กลัวหรอก
เออระวังขาให้ดีพร้อมไหมครับพร้อมถ้าพร้อมแล้วเริ่ม เฮ้ยอันมาก่อนครับอันมาก่อนอันมาก่อนยังไงเฮ้ยได้แล้วเฮ้ย
เจ็ดจี้แหมม
ได้เยอะอันไหนลงไป เฮ้ยอยู่ได้เว้ยอยู่ได้เว้ย
อยู่นี่ไง
จะบ้าหรือไงเฮ้ย เฮ้ยไปเฮ้ยอย่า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 เข้าอย่าเข้า
ไปเดี๋ยวไป
ไปแล้ว ไปได้แล้ว ไปแล้ว
ยี่สิบห้าปีเต็มๆแห่งความแค้นวันที่กูรอคอยก็มาถึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเยอะเลย แบงค์พันอยู่นี่แบงค์พันอยู่ตรงนี้แบงค์พันอยู่ขอบเฮ้ย เอาอะ แล้วกันอยู่คอ
เรื่องเทคนิคในการโกงผมดีที่สุด
อย่าจำมาเลยอย่าจำมาเลยอย่าจำมาเลย
ไม่ไหวแล้ว
กูผิดอะไรเนี่ย
อันนี้อะไรกันท่าน
เงินผมหล่น
เป็นไงครับเฮ้ยผู้แข่งขันของเรา เป็นไงครับ อุ้ย คนนี้ครับโอ้ยอันไอ้มาขาจีนนะครับไงครับอุ้ยไงบ้างนอนก่อนนอนก่อน หลุดไหม
ไม่รู้ แถวนี้เหรอพี่อยู่แถว
ตรงนี้ตอนที่มาร์คหล่นทับพี่ไง
แต่เงินมันต้องลอยอยู่แล้วป่ะ
เออมันต้องลอยดิ ไม่ไม่อาจจะจม
ไม่ถ้าทางแบบนี้มันจะถ่ายต่อไปได้
ต่อไม่ได้ไม่ต่อไม่ได้
อืม
เอามาก่อน จิกลงแรงข้างนี้ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงขานะอย่าเพิ่งลงขา อย่าเพิ่งลงขา
ก็ได้อยู่ได้อยู่
โอ้
ตอนนี้ เหมือนขาจะหักนะครับ คือตอนนี้ครับเงินที่อยู่ตรงนี้เราหายังไม่เจอนะทุกคนนะครับประมาณประมาณเท่าไหร่
ถ้าบอกว่าหายไปเกือบหมื่นนะพี่
เกือบหมื่นนะทุกคนตรงนี้ เออเดี๋ยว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 เอาเสาลงเลยเสาลงเลยเสาลงเลยสรุปว่าคลิปนี้ก็ถ่ายไม่เสร็จนะทุกคน
เริ่ม
เงินหายขาหัก
มาร์คเก็บ
นะครับถ้าชอบเป็นกำลังใจให้พวกเราก็อย่าลืมยิ้มยิ้มนะทุกคน
แล้วกูเดินไปฝั่งวะ
แล้วเดี๋ยวประเด็นไม่ปิดกระบะหลังด้วยนะ
กูล่วงไปเนี่ย
ฝาหลังก็ไม่เสือกปิด
ถ้ากูลงไปแล้วก็ เตรียมตัวเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิป challenge
แล้วมาร์ค
เนี่ยถึงแล้วพี่
แล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ทางไหน
เอออาจจะเฉยๆ
ใจเย็นใจเย็น
ปวด มันปวดแล้วก็มันชา
ตกจากที่สูงประมาณนี้ค่ะแล้วก็เหมือนกับ
เข่าไปโดน
เข่าไปกระแทกกับไม้ไผ่กระแทกแรงไหมคะ
แรง
มันตรงไหนอ่ะอัน
ตรงนี้เลยครับจังหวะผมลงแล้วโดนทับแล้วก็เงินหลุดมือไป
เหยียบเหรอ
จังหวะผม ล้มมาดิวทับแล้วก็ไอ้มาร์คหล่นทับ หลุดมือตรงนี้เลยครับช่วงนี้บริเวณนี้แหละ
แล้วเสาเสา
น่าจะประมาณช่วงนี้มากกว่า
เสา
คิมิโนโตริ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は
ไอ้เหี้ยยังตลกอีก
ส่งได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แสดงว่าคาถาตอนนี้
มีหวังแล้วห้าร้อย
ห้าร้อยแล้วว่ะพี่ให้เวลาสิบนาที
สิบนาทีครับไม่เจอหาจากงานเดือนพี่อะไรครับ
ไงนุ่งอย่าทิ้งงาน
อาจเป็นคนที่เก็บได้เยอะสุดนะ
เออแล้วก็ทำหายเยอะสุดด้วย
เอานี่ห้าร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย
ชาถึงตรงนี้เลย
โทษนะ
เอาเลยครับ
เจ็บไหม
อะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยครับ ในข้างเงี้ยเขาเริ่มเริ่ม แค่รู้สึก
ขาไว้ก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปโรงพยาบาลเอ็กซเรย์
ใช่ครับ
ก่อน